นะดูเท้าดิ โอ้โหดูลูกเลยนะ ดู ดูความน่ารักดูกัน
อืม
สอดเกาหลีแดงเลย
สวัสดีครับสองแสบ Channel มาแล้วครับสองแสบ Channel มาแล้วครับพี่น้องครับ
อย่าอย่าอย่าแม่
หัวเราะอะไรกันไม่รู้
หยุดบ้านี่ปะ
สวัสดีนะครับไลฟ์นี้นะครับเมื่ออีหลาอุ๋งอิ๋งมาโดมนะครับกับความห้ากับบังเกิดนะครับพี่น้องครับ ครับ ความห้ากับบังเกิดนะครับพี่น้องครับ ครับความห้ากับบังเกิดครับพี่น้องครับ ครับ อีหลาก็เดินทางมาฮอดโดมประมาณบ่าย 3นะครับเนาะ ครับอีหลาอุ๋งอิ๋งก็เดินทางมาถึงโดมประมาณบ่าย 3 โมงครับ มากับ เขามาหาพ่อโจนะครับอยู่
ก็บอกไม่
บ้านหลังใหญ่นะครับ
ใน
แล้วก็มากินซอยจุนะครับซอยจุของมักพอดีครับ เสี่ยอามจัดไว้ ต้อนรับอีหลาโดยเฉพาะเลยนะครับผม ซอยจุซอยจุ
2 2 3
ไปยังเก้าอี้เขามา
4 7 7 2
สวัสดีครับหนึ่งท่านครับสวัสดีครับ
มีสายอ่ะ
สวัสดีหนึ่งท่านครับสวัสดีครับ
ไม่มีสายห้อยหน่อยอ่ะ
เฮ้ย
ขอมาทักทายคุยกันได้เด้อครับพี่น้องครับ
เฮ้ยคนไทยนะ
เล่นว่ะน่าแกขี้มูก
สวัสดีครับสี่ท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับเนาะ ผมมาทักทายคุยกันได้นะครับพี่น้องครับผม เข้ามาแล้วก็มาคุยสวัสดีทักทายกันได้ครับผม
อย่าเพิ่งกดข้ามอย่าเพิ่ง
สวัสดีทั้งห้าท่านครับสวัสดีทั้งห้าท่านครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับขอเรากดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับขอเรากดไลค์กดแชร์ครับ ไปโหลดอะไรไปโหลดอะไรเอามาให้น้อง ไม่ต้องมาถือไป
ข้ามไปแล้วนี่นะ
สวัสดีแปดท่านครับแปดท่านสวัสดีครับแปดท่านครับ
เดี๋ยวไปกดมั่ว
เตี๋ยวนะ
รับชมทั้งไหนก็ เข้ามาคอมเมนต์คุยอะไรเด้อครับพี่น้องครับ8ท่านครับ สวัสดีทั้ง8ท่านครับพี่น้องครับ10ท่านสวัสดีครับ10ท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผู้ใดพามาเจออะไรนี่ครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกดไลค์ให้หน่อยครับกระทืบไลค์รัวๆให้หน่อยครับพี่น้องครับ ครับขอคนละ 1ไลค์เหรอครับ
แม่ครูอ่ะ
เพราะว่ามันกด2เทียบอะไรครับกดไลค์ไลค์เดียวครับ คนละไลค์ครับ user ละไลค์ครับ user ละไลค์พี่น้องครับ
ไปเจ็บมาแล้วไปเจ็บมาแล้ว
เนี่ย
เสียงดังมากเลย
ไม่ลงสนุกคนว่าเลย
เขามองหน้า
รถไฟแม่โอ้มีรถไฟด้วยสุดยอดเลยอ่ะ
ขอคนละ1ไลค์ครับ น้องครับ
มาดูนี่หน่อยเดี๋ยว
เอา เสียงเพลงเข้าหมดเลย
ฝากหน่อยฝากหน่อย
15ท่านครับ15ท่าน
บอกเขาหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย ฝากลูกสาวหน่อยนะ
เอามา
อย่าใกล้มากเดี๋ยววันนี้ก็ติดกินอ๋อ
ไหนอ่ะสวยมากเล
<laughs>
ยฟ้าสวย
ลุยป่าก็ไปก่อนเลย
โอ
โอ้โห
้
ไม่หลงตัวเองเลย
ไปนั่งโน่นนั่งเลยจะขออายคนเขา
ไอ้ดี
แล้วจะหัวเราะให้มันหัวเราะโอ้ นี่ก็ให้มันหัวเราะเนาะ
กูคิดว่าเสียงอะไรกูเนี่ย ไอ้แท้คนพ่อแม่เลยอ่ะ ไปโรงเรียนลูก
สวัสดีครับ 18ท่านครับ
ไปโรงเรียนลูกได้สิ่งนี้กลับมา นี่ เนี่ย
เฮ้ย
ไปโรงเรียนลูกได้นี้กลับมา
บอกให้มันหยุดเถอะอายคนเขา หาทำปะ เดี๋ยวฝ่ามือดึงแล้วนะถ้าเกิดยังไม่นั่น
ก็ถึงเข้ามาเลย
หยุดได้ยัง
มาเร็ว
สวัสดีทั้ง24ท่านครับ24ท่านครับ
เอาจริงนะ
แม่เขาเล่นเกมอ่ะ
ไปกันหนึ่งนะกันหนึ่งนะกันหนึ่งนะ
สักวันหนึ่งพาน้องมาเล่นเกมไปแล้วยัง ด่ามัน
ครับ
เอาเพลงนี้เริ่มมาแล้ว
35ท่านสวัสดีครับ35ท่านครับ
เริ่มมาเล่นกับ
35ท่านสวัสดีครับ35ท่านครับ35ท่านสวัสดีครับ
มันหลุด
35ท่านสวัสดีครับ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 ผม
ขอเต้นเนี่ยขอเต้น
เราไม่เล่น
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้อง
ไม่ให้หนู
เข้ามาทักทายเข้ามาคุยกันได้ครับทั้ง36ท่านครับ เข้ามาทักทายเข้ามาคุยกันได้นะครับพี่น้องครับทั้ง36ท่านครับพี่น้องครับ ไม่ได้พามาเจออะไรนี่ก็เข้ามาทักทายเข้ามาคุยกันได้ครับพี่น้องครับ
แม่หลังบ้านติดโบ
เลือกหัวแมว
ไม่ติด
ไม่ต้องมาโหลดออกมาไม่ต้องมาโหลดออกมาวางให้น้อง
รถนะ
ขอเต้นเนี่ย
นะครับผม
ทำท่านี้ท่านี้ท่านี้
ไม่เอาทำไม่เป็น
นี่อะไรอย่างงี้
สวัสดีครับ
ทำท่านี้
เป็นรถตำรวจปะ
เออมันก็ทำแค่เนี้ย
กดไลค์ให้เด้อครับพี่น้องข้ามากับกดไลค์ให้นะครับ ข้ามาเจออะไรนี่กดไลค์ให้นะครับ ครับข้ามาเจออะไรนี่กดไลค์ให้นะครับผม ครับ
พี่ขอไปติด
ถ้าหนูเล่นบ้านหนูแม่ได้เล่นเลย
ผ่านมาเจออะไรนี่ครับกดไลค์ให้เด้อครับพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
อีเกาหลี
ครับ
เต้นทำเนี้ยแค่เนี้ย
นะ รอ
แล้วก็
ได้ไง
ตอนแบบ
ได้
ชื่ออย่างเงี้ยเอาแค่นั้นเองสองท่า เออ เอาใหม่อย่าให้เห็นฟันแล้วก็ไม่ดี เดี๋ยวโดนแบน
29ท่านครับคุยกันได้ครับ
ก็โดน
รับชมรับฟังอยู่ทางไหนก็ เข้ามาคุยกันได้ครับพี่น้องครับ
ไม่ชอบคันนี้เหรอ
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อืม
นี่ไงว่าคันนี้ดีแล้ว
หาอีกทีละ
ครับ28ท่านครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับคนละ1ไลค์ครับเข้ามาแล้วกดหัวใจคนละ3ดวงมาครับ กดหัวใจคนละ3ดวงมาครับกดหัวใจคนละ3ดวงมาครับ พี่น้อง28ท่านครับ
เองก็เล่นมากเลย
เออ
ก็เลิกร้องเหี้ยๆอย่างกับเป็ดสักที
คิดว่าเล่นทุกเรื่องนะก็อย่างเงี้ย นอนไปซะนอนไป
ก็ ทำซะน่ารักดูเลย
ครับ
เรื่องของมึง รักกันตัวเองนะกูไม่เอาแล้วไปเลย
สวัสดีครับ36ท่านครับกดไลค์คนละ1ไลค์ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผมใครผ่านมาเจออะไรนี่ก็กดไลค์ให้หน่อยครับ คนละ1ไลค์ครับพี่น้องครับ นะครับไลค์กันช่วงเย็นๆช่วง6:30กว่านาทีนะครับตอนนี้นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ที่ โดมสาวน้อยกำลังเดือดครับตอนนี้ครับ ที่โดมสาวน้อยกำลังเดือดครับวันนี้ นะครับพี่ลาวอิงแม่ครูมอดิงก็เดินทางมาถึงโดมนะครับตั้งแต่บ่าย
ไม่เป็นไรกันนั่งดิ
3 นะพี่มอดินเพิ่งมาถึงตอน4
ขอนั่งหน่อย
โมง5 โมงเย็นนี่นะครับ
จะปิดนะ
ซ้อมเพลงครับอีหลาก็ซ้อมกลอนลำซ้อมลำเพลินเฮ้ย
อย่าน้ำพายา น้ำพาอย่าไปเหยียน้อง
เฮ้ยปล่อย
น้ำพาไปเหยียน้องไง ไอ้ขู่ว่าปิด
เอามา เอาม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 า ดูดิดูดินี่ก็ยืนเฉยไม่ดูอะไรเลย
ไม่ต้องเล่นแล้วปากคอ
ไม่เถอะ
เอาตีตกไปไม่นั่นอ่ะกูงง น้ำพอไปตีกันกูว่าห้ามอยู่
ห้ามอะไร เอาแต่ดูไป มาดิ มา
ไปเจตีนไปปะพออยู่ที่อื่นเลยไปสัตว์เก่งนะปะ
มา มา
ไป
มา
ที่อื่นเลยไป
ดูดิ
กูเห็นนะกูนั่งมองมึงกดแต่โทรศัพท์เขาอะ
เออ ดูน้องพาวอยู่ว่างั้น <laughs> ไม่ดูอะไรเลยดูแต่เกมบอกว่าดูน้องพาวอยู่
พอนั่นแหละมาเล่นให้เล่นแล้ว ก็ พอสในก็กินเบอร์เกอร์กินของเรา
33ท่านครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ33ท่านครับ อย่าไปดูน้องเขา33ท่านกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับผมครับ
กูก็ ต้นดูมาทำนะ ดูมันทำของกูนะ เดี๋ยวนะ
อะไรหล่นอ่ะ
อย่ามายุ่งกับกูปะ
ครับพี่น้องครับผม นะครับอีหลาอุ๋งอิ๋งก็เดินทางมาถึง โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะครับผมครับผม
เอามา
อีหลาอุ๋งอิ๋งก็เดินทางมาถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่ บ่าย 3นะพี่น้องเนาะนะครับบ่าย 3นะครับเนาะ
ไม่กูจะถือแล้วกูทำแบบ
มาถึงก็
ติดนิ้ว
เข้าไปบ้านพ่อโจเนาะนะครับ กินซอยจุครับพี่น้องน้องหญิงกินซอยจุครับเสีย
โอ้
เอ็มเสียอามเตรียมไว้ต้อนรับอีหลานะครับ โอ้ครับผม พ่อโจเราก็ได้นักร้องใหม่มาพร้อมนะครับวันนี้ครับ
โชว์อย่างนี้เลยนะ
ครับ หน้าตาว่าเป็นหนุ่มเกาหลีครับบอสโจเราได้นักร้องใหม่มาครับวันนี้ครับ ปังแน่นอนครับสาวน้อยเพชรแพงครับสาวน้อยหนึ่งครับผมปังแน่นอนครับพี่น้องครับ
เอาแต่น้ำกูไปกินเนาะไม่ให้กูกินอะไรเลย
นะครับ ตอนนี้นะครับผมกับน้องอิงนะครับก็เข้าไปซ้อมเต้นนะครับซ้อมรำนะครับซ้อมฟ้อนนะ
เอาไปขาย
ซ้อมกลอนลำเพลินนะครับลำเพลินตีกลองน้ำครับ ลำเพลินสมัยใหม่ครับมีแล้วก็มีลำเพลินเพลงใหม่นำครับ
ของแม่
นะครับ การถ่ายทำวิดีโออยู่โดมสาวน้อยเพิ่นจะบ่เปิดเผยฉากหลังนะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นจะถ่ายจากหน้าเวทีนะครับลงมานะครับลงมาออกมาทางบ้าน ของบอสและซอนะครับเนาะ เพื่อจะบ่ให้เห็นฉากหลังเวทีนะครับ นะครับ อุบไว้ก่อนเด้อพี่น้องอุบไว้ก่อนนะครับมื้อนี้หลาก็มาถึงแล้วครูหมอดิงก็มาถึงแล้วครับ นะครับเขามาถึงโดมแล้วก็ เขามาทำหน้าที่นะครับ ดูแลอีหล่าคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับพี่น้องครับ
ไม่เอา
ครับ มื้อนี้ แม่ฮักน้องอิงนะครับแม่ฮักน้องอิงก็
อะไรนะ
เลี้ยงลูกชิ้นครับเลี้ยงน้ำทั้งวงนะครับวันนี้ครับโอ้ปรบมือครับ โอ้บารมีหล่าครับเป็นบุญหลายครับผมนะครับ เลี้ยงน้ำนะครับแม่ฮักอีหลานะครับเนาะ เลี้ยงน้ำแล้วก็เลี้ยงลูกชิ้นฟรีทั้งวงนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ บรรยากาศการซ้อมรำซ้อมเต้นซ้อมโชว์นะครับ บนเวทีจริงนะครับ นะครับ ช่วงนี้กำลังเข้มข้นครับบ่ว่าจะเป็นลำเรื่อง บ่ว่าจะเป็นการซ้อมรำบนเวทีครับ นะครับ เพื่อให้งานออกมาดีที่สุดครับ นะครับ นะครับสำหรับโชว์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ครับเพลงนี้ครับ เมื่อคืนนะครับบอโจกับติวเข้มนะครับเนาะสำหรับ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ครับผมว่า จะเป็นอีกโชว์หนึ่งที่แบบสวยงามครับ ต้องรอเบิ่งนะครับว่าชุด costume มันจะเป็นออกมารูปแบบไหนครับพี่น้องครับ costume เพลงสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ครับ2024นะครับ แต่งโดยอาจารย์ เนี่ยก่อนนะ อาจารย์ยุ้ยมานะศักดิ์นะครับเนาะ
ส่วนที่แสงมันบอกว่าอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
ครับสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์2024ครับ เป็นเพลงเปิดตัวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเพลงเปิด แสดงโชว์นะครับเนาะ นะครับ
บูน้องทำส่งที่อะไรหอยต้นอ่ะ
ลองหลายคนครับน้องนนท์
ไปให้พ้นไป
น้องบอมน้องแบมแล้วก็อีก 2-3 คนนะครับ
ส่งที่หามองกูไม่อยู่กับใจ
หลายคนครับทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายนะครับพี่น้องครับ
นี่เก้าอี้นั่งมานานแล้วปอ
ปีนี้อลังการบ่แพ้สาวน้อย2แน่นอนครับพี่น้องครับสาวน้อยเพชรแพงครับ ได้ศิลปินมาเสริมทัพ มีแต่ฝีมือฝีมือทั้งนะครับคุณภาพล้วนๆครับบอโจคัดเองกับมือครับพี่น้องครับ วันนี้เขาก็จะได้เห็นความร่าเริงของอีหลานะครับเมื่อเขามาถึงโดมมาซ้อมรำกับพวกพี่ๆนะครับ เขามาซ้อมรำกับพวกพี่ๆในวง เขามาซ้อมรำกับพ่อๆแม่ๆในวงโอ้บรรยากาศสดชื่นอบอุ่นนะครับ โอ้สุดยอดครับอีหลาม่วนกรุ๊ปนะครับ ฮาวครับพี่น้องไม่ต้องห่วง อีหลามากอะโดมสดใสขึ้นทันทีครับพี่น้องครับ บรรยากาศซ้อมรำม่วนกรุ๊ป มีทั้งเฮฮามีทั้งโอ้สุดยอดครับพี่น้องครบครันครับอีหลามาครับผม นะครับ สุดยอดครับนะครับ
อะไรคนเอามาคน
ผู้ใดว่างเขากุ้มฟ้าวเขาครับพี่น้อง เวลามีโชว์ใหม่แน่นอน ที่แน่ก็ต้องมีเพลงเพลงเก่าเนาะเพลงของค่ายนะครับ มีเพลงของค่ายแล้วก็บวกกับเพลง โชว์ใหม่ นะครับมีแน่นอนครับ บอสโจโพสเลยครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยกมาล้นค่ายว่าซั่นครับโอ้เลือกเอาเลยครับผู้ใดครับ มายกวงนะครับโตเกียวมิวสิกมายกวงพุ่นละครับล้นหลามครับพี่น้อง เขากลุ่มพี่น้องทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจได้ครับ149 บาทครับพี่น้องครับทักไปครับ มีเป้าเขาไว้ครับพี่น้องเดี๋ยวมันแย่กัน149 บาทครับทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับพี่น้องครับ นะครับ
เอ้าตีไปทิ้งดิ
ห้ามพลาดครับสนุกดุดันมั่นแน่นอนครับพี่น้องครับโอ้ครับ
เอาไปหยอดแล้วเอาไปทิ้งเลย
สำหรับไลน์นี้ก็
ไม่มี
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับช่อง2แสบ Channel ได้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง2แสบ Channel ได้ด้วยครับ นะครับฝากนะครับผมครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ
ก็มาใส่ได้มา นี่ใส่ได้ไหม